วันนี้เก้าอี้อย่างเข้ามาตรงนี้นักอ่ะ
เนี่ยมาเป็นลัง
ร่วมด้วยเหรอ
มันยังไงอ่ะ
มาเบาะนั่นเหรอ
อ๋อมันเหมือนกับข้าวเลือด
เออเอาละ
ได้เนี่ย
มีคนเอาให้อ่ะนะ
มันมานี่มันไป จะเดี๋ยวเอา
พรุ่งนี้มาอีกหลาย
คนหนังยักษ์
มาใจตะกร้าเพิ่นไว้มาได้มาได้ได้ละ
ได้มันเป็นอย่างนี้
ได้แล้วเหรอ
ได้ละได้ละ เดี๋ยวเอาไปโคตรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันจะคุกมัน
ทำก๋วยเตี๋ยว ทำไปแล้ว ตอนบ่ายสอง แล้วเรามา
เนี่ย
มา
วัดเนาะ
แล้วมา
มันมากล้องเนาะ
มาช้าหมด ถ้ามาเร็วก็ได้กิน
กินอะไร
ช่างมัน
อะไร โอ้บรรยากาศดี
นั่งเยอะดี
บรรยากาศดีเขาจะมีงาน
เอามาเป็นขวด น้ำสิง แสดงว่าวัดมีคนแบบเยอะมีปัจจัยเยอะ มีของเยอะ
ก็จะมีงานฉลอง
สองลัง เท่าไหร่ก็เอาไปเถอะผมไม่ได้ว่า
วิหารเอาน้ำน้ำมนต์
ก่อนน้ำจิ้ม
แล้วแต่ความเชื่อเนาะ
มันฉลองมาได้มันบอกมีคน
อ๋อฉลอง
อ๋อตานเพาะนั่นหรอ
จัง
การ
ง่ายดีแล้วเนาะ มันเหมือนได้เสี่ยงกับวัดนะสถานก็เสี่ยงเนาะ
นั่น
แต่ก่อนย้ายท่านไปตัวนะแต่ไปเดียวพี่ดาตัวน้ำคนคนคนไป ยายอย่างยายที่ขายของชำ
บ้าน
เออพ่อแล้วกูกินข้าวกับน้ำปลาเนี่ย ดูที่พี่ซุปเปล่ายัง
เดี๋ยวผิดก็ว่า
ก็เลี้ยวอย่างนั้น
ว่านายก เขียนไม่แผ่นสี
แต่ละ
ประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยากดูดีกินดี
โอ้มาขึ้นไปบนกันเอากันเตียวยังไงน่ะ
ก่อนพระธาตุอยู่บนบุญ
เออแล้วมาไหนนั่นเนี่ย
เอากลับมาอยู่ศาลานี่
ห่วย
ลากขึ้นไปแอลนี่ค่ะอีกอ่ะ
เข้าปกติเนาะ อ่ะมานั่งกันนั่นแหละ
เนี่ย ศรัทธา
ฮะ
อ่ะพร้อมแล้วนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่ะพวกเราพร้อมแล้วเนอะเข้ากราบนมัสการพระเถระทุกรูปทุกท่านนะครับ
ตะบื้อ
แล้วขาเทียนอีกเล่มหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับมา
หรือว่าอกมือโชเปอร์น่ะปากะยอน่ะ
ไปที่ร้านขายเทียนเลย
ไม่จะลงอีก เวลาลง ลงอีกทาง
ไม่รู้อ่ะ
ต้องสวน
เขาว่า
เออ
โอ้สวยจังเลยวัดอยู่ข้างบนนี่ ฮะยังไม่ถึงได้กะ ทางอยู่กะ
โอ้ยนี่โบสถ์เก่าเนาะ
นี่เนาะ ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เก่าอ่ะ
เออเก่าอ่ะ โอ้ เสียเลย
ทางใครไม่มีกำลังนี่แย่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปวัดอันนั้นเหมือนเรื่องนี้
วิ่ง
แล้วมันเป็นที่เปอะมันเป็นที่เปอะ
ได้ง่ายอี วิ่งยากกว่านี้
เออแล้วมันเป็นที่เปอะ
อึบเอา
นั้นเพื่อนน้ำเบาคนอยู่เพื่อนกำลังเรียนน้ำ
อึบ อ่า โอ้
โอ้
น้ำไฟตก
น้ำ
อ๋อพระธาตุโอเค
โอ้โห บ้านสวยจังเลย
หมดแล้ว
ไม่มีอะไร
เออ ขอบคุณที่มาส่งเห็นไหม
มาลงแล้วเนาะค่ะไหวแล้ว
ลงนะ ลง
นะ
ได้บุญแล้ว
ลง
ได้บุญแล้ว
โอ้โห ขึ้นมาแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยมาละ
รู้อยู่ว่าโอ้
ฮะ
อืม
เหมือน น้ำมัน
จองเลยเนาะ นี่เขาก็จ่ายตังไปแล้วนะ
วิหารนี่คือเก่ามากเนาะค่ะเนาะ มีทางเชื่อมลงมานี่
เอาไปแล้วไปแล้ว
อ๋อเดินเดินลงมาตรงนี้ไงแอลเนี่ยเดินลงบันไดมาเนี่ยนิดเดียวเอง
ลองเลยเนาะ
เออถ้าลงบันไดมาแบบโรนี่เนาะค่ะเนาะ
เออเจอนี่เดียวนิดเดียว
ตั้งไว้
ซอเตรียมซ้อไปไหน
เนาะ จองไว้ก่อน
อ่ะ
สองอันเลยมาแล้ว ลืมวัดหนึ่งไปเลย
เอาก็จองไว้เหรอถ้าเรามาถึงก็ได้ไปอ่ะถูกไหม
จองไว้ไม่เป็นไร จองไว้ไม่ไปก็ไม่เป็นไร
เออจองไว้
ทำกันให้คนอื่นนั่งไป
ไม่ใช่วันสองวันนะโอ้ยนก จองไว้ต้องมาจ่ายตังค์ไงอ่ะแต่ตอนนี้จองบัตรก่อน
จองแล้วจ่ายตังค์ไปเลย
นะ
เออ
ไม่ไปได้คนอื่นนั่งแทน
นี่อยู่บนดอยอ่ะ อยู่วัดดอยอยู่ น่ะห้วยหละเนี่ย
อันนี้อันนี้ไปไหน
อยู่บนพระธาตุ
ไปไหน
วัดหนึ่ง
ไปไปเมืองน่าน
บ้านโฮงหลวง
โอเคเนาะ
อันนี้วัดสุดท้ายเจ้า
เขา มาถวายเนาะ กล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ร่วมกันถวายเทียน ถวาย ปัจจัยต่างๆตอนนี้ก็คณะคณะกำลังนับเงินอย่างขมักเขม้น เลขที่ออก วันสุดท้ายเลขที่ออก เลขออกสวยๆหน่อยนะ ถ้าออกไม่สวยเดี๋ยว นะครับแล้วแยกชื่อไม่ออก พิธีกรก็พร้อมทุกอย่างพร้อมก็เป็นเลิกงามยามดีมันว่าอย่างนั้นนะ พระ อัญเชิญประธานจุดธูปเทียนใครเป็นประธานในวันนี้ก็ ตามชื่อนี้แล้ว
สุขังพลัง
เป็นคนที่ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในการจัดงาน ถวายเทียนพรรษานี้นะครับท่านพร้อม